สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในเกม Call of Duty Warzone เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใครหลายคนขอกันมาเยอะมากๆ และผมก็เพิ่งมีโอกาสได้โหลดมาเล่นนะครับผมโอเค ซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ในส่วนของ Warzone นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับสำหรับสาวก FPS หลายๆคนเนาะซึ่งณตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมในส่วนของเป็นอะไรนะคองปะทะก็อดซิลล่านะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย ซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เพิ่งเข้าเกมมาผมก็ โอ้โห loadout นี่คือล่าสุดก็ตั้งแต่ฟารา83อะฮะก็คิดว่าว่านานขนาดไหนที่ไม่เล่นเลย Warzone ไม่ได้แต่งปืนครับไปเราไปเล่นในเกมดีกว่าครับโอเค เข้าเกมเลยครับมาเล่นคอง vs ก็อตซิลล่ากันดีกว่าครับ ไททัน Monarch Intel ก็ตอนที่ผมเห็นมาคือมันต้องยิงไอตัวพวกนี้เนาะยิงพวกไททันด้วยนะครับแหม warm ก่อน warm มือหน่อยสิว่าเรายังยิงโดนอยู่ไหมนะครับ <laughs> เอ้ยสวัสดีเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยได้อยู่ปลาเราจะตายแล้วเมื่อกี้ ขายโดดมายิงหน่อยดิ เอ้ยโอเค จริงๆผมเล่นเกมนี้ผมอาจจะเสียเปรียบหลายๆคนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ยิงตัวมากกว่าหัวฮะชอบกดตัวมากกว่านะครับบางทีก็ทำให้แบบ <laughs> แพ้ในหลายๆไฟท์นะครับไม่เป็นไรครับเน้นสนุกอยู่แล้วนะครับโอเค มาแล้วครับผมอุ้ยฉากดูดีจัดเลย อุ้ย ว้าวไม่ได้เล่นนานเอฟเฟกต์นี่ดูดีมาก ตัวผมนี่ยังนากาอยู่เลยครับ <laughs> ลงยุคหน่อยนะตอนนี้ก็มีชุดพวกอะไรนะชุดตัวละครด้วยเนาะ ว้าว สวยจัดเลยว่ะ เฮ้ยไปดิไปไหนดีเพื่อน อุ้ยผมเห็นคิงคองด้วยกอซิล่าด้านขวา มันตีกันเหรอโอเคเราลงไหนดีเพื่อนเอาสักจุด ลงไหนดี ลงไม้เหรอลงไม้ไหม เอาลงเขียวๆนี่เหรอ อ๋อลงป้อมปืนใช่ไหมไปมาเป็นป้อมปืนใช่ไหมไปครับ เริ่มมาหาของก่อนครับ <laughs> ไม่มีปืนไปสู้ก็ไม่ไหวนะโอ้ยคิงคองมันโดดลงมา นั่นเหรอ ยิงได้ปะ เฮ้ยโดนอยู่เฮ้ยมี damage ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นการปั๊ม XP ที่ดีมากครับสำหรับการยิงพวกคองพวกก็อดซิลล่าเนี่ยอึ๊บชึบมาโอเคมีคนวะผมเห็นจาก minimap ฮะ ขวาเหรอ ประตูเหรอ ใช่เอาตาย ถ้าจะมีอีก อู้นี่เยอะไปอันนี้เยอะอู้นี่เยอะไปเดี๋ยว หลายตัวสองตัวแล้วเมื่อกี้ ก็แตกเป็นตัวปะ แต่ก่อน Reload ล้มตัวหนึ่งโอเค มีอีกตัวไอตัวนั้นยอมตายไปแล้วโอเค วิ่งเข้าใส่โอเคตรงนี้เคลียร์ มา โอเคสวยครับ reload ไม่ยากเพื่อนเอ้ยอะไรวะน่ะ จริงๆมันต้องมายิงคิงคองกับก็อดซิลล่าไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมไม่ยิงแล้วครับผมไม่ยิงคนโหนั่นคิงคองนู่นเหรอ อู้ยิงได้อ๋อยิงแล้วเก็บแต้มใช่ไหม โอ้ยแปลว่าต้องยิงให้กระสุนหมดกันไปเลยครับผม ยิง ยิงฮะยิงฮะคือถ้ายิงแล้วมันจะมาหาเราปะ ยิงกันเพื่อน นั่นแหละ ยิงคองนั่นแหละมา โอ้เหมือนปืนคนอื่นเขาดีกว่าเราเยอะเลยปืนตัวปืนนี่แหละเฮ้ยเรียกแล้วนี่ว่า ผมเรียกของได้แล้ว ว้าว แล้วต้องเรียกลงไหนอะ เรียกลงไหนอะเพื่อน ถ้ายิงใหม่แล้วขึ้นอีกปะอันนี้อยากลองฮะ โอ้ขึ้นด้วยก็ฟาร์มกันสบายเดี๋ยวแต่กระสุนจะหมดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคน โดนมาโดนอยู่ reload มีคนมาเหรอพอเป็นภาษาไทยแล้วกดลำบากผมต้องกดอะไรวะเนี่ยเรียกของเนี่ย ลืมเปลี่ยนภาษาครับโทษที big game ข้างหน้ามีคนอะ สรุปผมไม่รู้กดอะไรฮะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไม่แต่ผมกด1 ถึง 9นะไม่ติดเลยนะเนี่ยหรือว่ายังใช้ไม่ได้วะ เนี่ยใช้ไม่ได้นะ แต่มันต้องอะไรสักอย่างก่อนหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะอันนี้ เอาคา98มาใช้หน่อยดิเพื่อน เอ้าวัด ที่มาไงเนี่ย มีอีกปะ อาจจะมีอีก ขึ้นมาหรือเปล่า เอ้า อ๋อเสียงเพื่อนเอง โอเคล้มสวย ทำให้ตายใส่กอกันถ้าจะมีอีกปะ มีอีก ไอ้ยา ตายเลยนี่คือตายแล้วตายหรือปะ หรือว่าชุบได้ อ๋อเกิดได้ฮะเวลา24วิใช่ไหมเกิดมาแล้วโอ้ย คนจะลงบ้านนี้ปะ โอ้โหตัวลอยเลยผมไอ้ยาจะเข้าไปยังไงเลยเนี่ย ต้องเข้าอ่ะต้องเข้าไปเก็บโอ้ยเย้ยฮะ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 โอเค โอ้ยตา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 ย ตามเปล่า เก็บปืนตัวเองมาก่อน ไอ้ยา <laughs> คนนี่ว่ะ โอ้โหโดดมาเสริม อุตส่าห์ยิงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเดินมาเสริม สวัสดีเพื่อนไอ้ยาไม่ตายด้วยเสียใจ อุตส่าห์วางโล่สู้ เรียบร้อยฮะหมดตี้ครับผมอันดับ6ฮะ ก็โอเคเกมแรกเดี๋ยวผมไปขอปิดเกมเปลี่ยนภาษาก่อน <laughs> มาโดดกันใหม่ตอนนี้ผมไปรีเกมแล้วนะครับ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษแล้ว <laughs> คือเมื่อกี้ผมไม่รู้ปุ่มอะไรจริงๆนะแต่ถ้าตามหลักมันต้องเป็นปุ่มเลขอะไรเลข9หรอไม่รู้เอาช่างมันเถอะครับ <laughs> โดดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้ยเสียงเดิน โอเค ก็ว่าได้ยินเสียงเดินอยู่นะฮะ อยู่หน้าเลย ตาย reload มันโดดลงมาเลยปะ กดไปเพื่อนล้มฮะ โอเคตาย เอ้ยอย่าเอ้ยเยอะเฮ้ย อยู่ไหนอะข้างบนเหรอ เอ้ามันมีทางลงใต้ดินเหรอ มีทางลงใต้ดินก็ไม่บอก ไม่รู้ว่ามันลงมาได้ <laughs> วิ่งตามอยู่เพื่อน ไอ้ยา ล้มครับมีปะหัวนะ ตาย ยัดแม็กใหม่เข้าไป ไม่ได้ยงได้ยิงแล้วครับคิงคองเนี่ยยิงแต่คนเนี่ย ใครวงแต่ก็อยากยิงคองอ่ะ ผมว่าปืนนี้ยิงดีสุดละกระบอกเนี้ย เย้ยเอา อยู่นี่เลยเพื่อน ไอ้ยาตายเลยผมโอ้โห หมดตี้เลยปะเนี่ยเหลือคนเดียวนะเพื่อนเรา <laughs> คองก็อยากยิงคนก็อยากยิง ว้าวชุดเพื่อนอย่างเท่เลย เอาละเท่อีกละลงหน่อยดีเพื่อนเอาแบบไม่เดือดมากเพราะเดือดไปตายหมดตี้เลย ยิงก็อตซิลล่าดีกว่าเปลี่ยน feeling บ้าง เบื่อแล้วเบื่อไอ้นี่แล้วยิงก็อตซิลล่าบ้างเบื่อคอง ก็อตซิลล่าลอง โอเค ไอ้ยามีคนเรียกของมาลงใส่ผมหนีก่อนละครับหนีก่อนละครับหนีก่อนละครับไอ้ยาเดี๋ยวตาย มาอีกเหรอโอ้โหนี่ก็ ยิงทุกทางไม่ให้หนีเลย โอ้ยเกมดีมันเย้ย โอ้นั่นคองนี่นะ ก็อดซิลล่าไปไหนแล้วพี่ฝั่งนู้นละงั้นยิงคองแล้วกันนะ ตัวเราต่างลุมยิงมัน ไอ้ยาอันนี้อะไรเนาะ loadout loadout ก๊อตโผล่มาหน่อยก๊อตเออได้แล้วนี่ไงอ๋อกด3เอ้ยแต่นั้นผมก็กดเลข3แล้วนะ อ๋อมันใช้ไม่ได้เหรออ๋อนี่ใช้แล้วใช่ปะนี่คือใช้แล้วปะ อ๋อมัน เลื่อนได้ว่าจะเป็นคองหรือจะเป็นก็อดซิลล่าใช่ไหม ออกได้ปะ zoom in zoom out อ๋อนี่ไง กดตรงนี้แล้วกันลองดูฮึบ ปึ๊บงั้นเป็นคองกดลงมา โอเค เราสามารถยิงต่อได้ใช่ไหมฟาร์มต่ออ๋อโอเค คนนั่นเมื่อกี้แบบวะเฮ้ยผมโดนเล็งอยู่เหรอ ข้างบน ไอ้ยาก็ว่าโดนเล็งอยู่นี่นะ ตรงล่างไปไหนละ หายไปแล้วโอ้ผมวิ่งมาโดนไฟมันโทษที ไม่รู้ว่ายังมี damage อยู่ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะตรงนี้แล้วกันอ่ะ เรียกคองอีกรอบแล้วกันครับคองฝากด้วยเด้อ ไปแล้วครับ น้องคองฝากด้วยนะครับ โดนไหม รอดูนะ <laughs> รอดูเขาว่าจะโดนไหม โยนไปแล้วโดนไหม อุ้ยดาวด้วยว่ะ สวยครับ สุดยอดขอบคุณมากครับน้องคอง เรียกน้องเหรอ <laughs> อยู่ข้างบนเนี่ยแหละฮะ ผมก็อยู่ในโอ้ย อยู่ในบ้านเหรอเพื่อนล้มดิครับอย่างนี้ หมดตี้ปะน่ะ หมดว่าน่าจะหมดตี้ปะ โอ้ย โอ้ยของมาของคองมา โอเคต้องโดดหนีมาก่อนเลยอะ เพราะเราสู้เราตายแน่นอน <laughs> อยู่ในวงอะแบบเมื่อกี้ฮะที่โดนไปตี้นึงอะ โอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วโอ้โหออกมาไหนเนี่ย วิ่งครับตอนนี้ต้องวิ่งขึ้นอะ มันลงใส่ที่เราที่เดียวเลยที่เราที่เดียวเลยที่เราที่เดียวเลยไอ้ยา รอดครับโอ้เพื่อนล้มอะรอดแต่เพื่อนล้ม โอ้ย ไอ้ยานั่นไงไอ้ยา คนเล็งมาจริงๆด้วยครับปั๊มฉีด รอดไหม รอดแหละลุกได้ครับเพราะว่ามุมมันแค่เยอะแต่ว่าจะหนีรอดไหมล่ะอีกเรื่องนึงฮะ เพื่อนตายไปหนึ่งละโอเค แต่ก็ต้องวิ่งเข้าปะ วิ่งเข้าอ่ะต้องวิ่งเข้าอย่างเดียวอ่ะข้างหลังก็ ผมไม่กล้าเล่นข้างบนเลยอ่ะ มาเลยเพื่อนมาดิครับโอ้โหได้ตัวเดียวเท่านั้นโอ้โดนจากข้างบนมายิงครับ มันมาแล้วเพื่อนเราเหลือ2 คนนะตอนนี้ โอ้ยเพื่อนเราเข้าวงแล้วนะ แต่ก็ถ้าพวกผมลงมาหรือมันลงไม่ได้แล้ววะ ใช่ลงไม่ได้แล้วครับหมดเวลาละ ของก็อดซิลล่ามาลงอย่างนี้แล้วเอาอะไรไปรอดอะนะ ดูดิ ต้องย้ายบ้านอะแล้วจะพ่นยังก็จะพ่นยังอะ สวยมากเพื่อนโอ้โหสวยครับ เหลือ7คนแล้วนะเอ้ยเหลือ8คนแล้วนะตอนนี้ เพื่อนอยู่ด้านซ้ายฮะเพื่อนตายแล้วด้วยครับ โดนด้วยฮะว่าข้างบนมีคนฮะเพื่อนเราวิ่งเข้ามาแล้ว แล้วหันปืนใส่ แล้วปาระเบิดใส่แล้วไม่ไหวครับโอ้โหสุดยอด เรียบร้อยครับ สนุกมากครับวันนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของ Warzone นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมันสนุกอยู่แล้วอ่ะแต่พอกลับมาเล่นก็ยังสนุกเหมือนเดิมแล้วก็แบบโหยิ่งแบบคือเกมนี้ผมชอบที่ว่าความแบบเขาโคกับเกมหลายๆเกมมาให้เราแบบได้เล่นกันเนี่ยสนุกมากครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับไปใจ gongza เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะทุกคนสวัสดีครับยิงมันมาก เฮ้ยมีตอนจบด้วยเหรอ อ๋อตอนหนีได้ใช่ไหมครับสนุกมากครับทุกคนโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ